สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูต้นกระเจียว กระเจียวหอมนะคะ ตอนนี้เราปลูกได้ไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะมีดอกออกมาแล้ว นี่ค่ะ อันนี้กำลังกินนะคะเนี่ย อันนี้กินได้ ส่วนอันนี้แก่แล้ว นี่ค่ะ อันนี้กินไม่ทันนะคะ นี่เราจะพามาดู อันนี้เรามาไม่ทันนะคะ น้องบานก่อน แล้วก็แก่ นี่ เรามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ เนี่ย ตรงนี้ คือดอกเขากำลังจะออกนะคะ เนี่ย ดอกกำลังจะออกนะคะ แบบนี้ อันนี้แก่ไปแล้ว อันนี้นะคะ แก่หมดเลย เราก็มาเก็บไม่ทัน ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะ เนี่ย เราปลูกไว้หลายจุดนะคะ ตรงนี้ยังไม่ออก นี่ก็คือต้นของเขาเหมือนกัน เราจะแซมไว้ แซมไว้กับต้นกระชายนะคะ นี่ คือเวลาจะเก็บกินเราต้องเดินเดินหาเลย อันนี้ก็เป็นต้นเขาเหมือนกันนะคะ นี่ นี่นะคะ แซมไว้ แซมไว้จนแยกไม่ออก เวลาเขาออกดอกเราก็จะหาไม่เจอ นะคะ นี่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่แบบหลบๆประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็ผสมผสานเกินนะคะ เกินจนหาไม่เจอ นี่นะคะ นี่ก็ดอกน่าจะเพิ่งบานได้ไม่นาน สวยนะคะ สวยแล้วก็อร่อยด้วย ดอกตุมๆ เมื่อวานเราเก็บไปได้ 4 ดอกนะคะ เมื่อวาน ตรงนี้ก็มี นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาแอบมุดดู นี่แก่หมดแล้ว นี่ค่ะ นี่อยู่ในดง เนี่ยค่ะ ดงตะไคร้ อย่างน้อยเราก็มีพันธุ์ไว้แล้วนะคะ เนี่ย ปีหน้ารับรองเยอะ สวยมากเลยก็คือว่าถ้าเราไม่ได้กลับมาบ้าน 3 อาทิตย์นะคะ นี่ พอมาก็บานหมดแล้ว แต่เมื่อวานก็ยังได้กินไป 4 ดอก ก็โอเค อร่อย เขาจะออกรสชาติหวานนะคะ เราชอบกินดิบ อันนี้สามารถไปลวกไปต้มหรือว่ากินดิบก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สวนก็จะรกประมาณนี้นะคะ เขาก็จะแทรกตัวอยู่ ต้นข่าต้นกระชายตะไคร้ ก็คือรวมกันหมดเลยนะคะ นี่มะเขือก็มี นี่นะคะ ดอกสวย ดอกสวยแล้วอร่อยด้วย นี่ ดอกนี้สวยมาก นี่นะคะ สวยจริงๆ อร่อยด้วย ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็พาชมต้นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันต่อนะคะ ว่าเราจะพาไปดูอะไร สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ